สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้อีแม่แตนก็มา วันนี้ คุณย่าแตนแล้วก็ หลานๆก็มานะคะทุกคน ขออนุญาตครับ ตาแป้งนั่น อากาศเริ่มหนาวแล้ว
ใจตกฉากหาเงินเริ่มขึ้นว่าสั่นสิตกบ่ทุกคน
โอ้ยมันนอนหลับเนาะ
นอนหลับเหรอ
บีปานาวีล่ะบ่ไปปลุกข่อย แต่งไว้อย่างดีว่าบีปลุกเลยเด้อ
หมู่บ่ปลุกแสดง
จ้าว่าซั่นว่า
แม่สวัสดีค่ะ
หมู่อั่นรอให้ตกงานตัวนี้
เออ
เข้าไป
พักบีปานาวีนะเด้อ
บ่ได้เกี่ยวกับเขาแล้วเจ้าของ
เกี่ยวเหรอเนาะ
ต้องรับผิดชอบเองติ
แต่มันขึ้นฉากต่อกัน บีปลุกเลยเด้อพะนะจ้าพะนะจ้าอย่างดี
พาดบ่เห็นโดน
วันนี้เขาตัดก่อนเต้ย
บัดหัวหน้านอนบัดมันสิหา
เออมื้อใดหัวหน้าหักนอนหาเอาหักเงินหัวหน้ามาปันกัน
<laughs> ว่าสิว่า อีแม่ข่อยมามื้อนี้
โอ้ยตื่นแดงว่ามันเด็ก
บอดใหญ่ซีโอใหญ่
ใช่แล้ว
เจ้าเกี่ยวเขาแล้วเหรอติแม่
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
แม่ก็ว่าไปเกี่ยวเขา
บ่แม่นได้ขายข้าวแล้วติ
แล้วเหรอติ
จ้าจ้า
เอาคนงามนี่
ไปเกี่ยวเขาอยากมาทีหลายหอดว่าไปขายเขา
เกี่ยวเหรอติ
หมานบ่แม่ปีนี้น่ะ
ให้แม่รัดไปขายให้จักได้ตัวไหน
สิได้กินข้าวไหมบ่เนาะ
เออจัดเลย
เอาเกี่ยวเราไปขายเลยติ
เอ้า
แม่นเกี่ยวเขา
เอาก็บ่ไม่มุกข่อยกินแน่
แช่น้ำปูดปูดเอาไปขายเลย
เขาที่หนึ่งเนาะเขาที่หนึ่ง
โอ้ยขอที่นึงก็เลยไปขาย
เขาที่หนึ่งไปขาย
เอาไปอันกินเอาไปมืออื่นมืออื่นเกี่ยวอีก
โอ้ยเขาสิได้กินข้าวเก่าล่ะเพิ่นหนึ่งมาสู่ลูกชายเพิ่นกินอยู่กับหนึ่งปลาเพิ่นหนึ่งข้าวไหม้ก็หนึ่ง
เออ เออ
เขาที่หนึ่งก็สิเอาไว้แต่กินตัวเนาะ
ปลามาสู่ลูก
<laughs>
อื่นเกี่ยวอีกทงหนึ่งมื้อนี้เกี่ยวทงหนึ่ง
ป้า
เขาอันเขาเศร้าเสกไปนี่
เอาแก่ตัว
สองธง
เศร้าไป
ยังค่ะ
คือจังบ่ได้
อันเสกเพ่งน้องหอยให้อีกเนี่ยอันบัดย่ำซ้อมร้องได้บัดขึ้นไปเทิง
น้องหอย
บัดเกิด
เวทีอั่น
ให้แน่นซอย
บอกไอ้แนนถือ
แน่นลองอยู่แต่ว่ามันขี้ตำแห้งเสียงแน่นมันเลยออกค่อยๆ
แกงเรือบ่น้อง
ลองซอยอยู่เลยแต่ว่ามันขี้ตำเสียงมันก็เลยออกหน่อย เอ้ยไหวพระแล้วแล้วพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องชมฟรีสอดแกนค่ะพี่สอบบ่
มาเอาบุญน้ำกันค่ะ วันนี้สามทุ่มชมฟรีค่ะ
สาธุ
สองธงติแม่ปีนี้
ผู้ใดตกฉากหาเงินแบบนี้แล้วว่ะ
แม่
นี่เด้ผู้ตกฉาก
ไปยืนหา
แจ็คกี้น่ะตกฉากสำคัญพร้อม คนเลยบ่เข้าใจ
ฉากฝัน เพราะว่ามื้อหน้าตัดฉากนี้ก็ได้ อันมันกระชับ
ตัดจังไหนตัด
เฮ็ดหยังให้มันได้หาเงินอยู่
ฮะ
แล้วเรื่องนี่มันพอดีนะเขาเตยหลายซื่อ
บ่พูดแม่นอยู่คันพูดถึงว่ามันกันเฮา
เอาไปเอามาไอ้ว่าเรื่องนี้เอาคนอยู่กว่าเพราะว่าอย่างไอ้พ่อถ้าไอ้ออกแล้ว
คนบ่
คนอยู่เลยเออ
อืม
เพราะว่าคนถาม
แล้วมึงกูก็ออกเล็งพาลังมือกูจนมาเอา
อ่ะ
กูออกอีกทีวะ
ออกฉากต่อฉากเลยแล้วสามฉากต่อกัน
บัดนี้ก็อยากเปลี่ยนชุดเป็นมาล่ะก็ชุดหลายๆก็อยากใส่ขึ้นไปให้คนได้เห็นเนาะ
อ่า
เปลี่ยนชุดทางเทียเปลี่ยนก็สิบ่ทันสิออกอีกแล้ว
เปลี่ยนบ่ทัน <laughs> บ่ทัน
มาคิดพ้อปีนั้นลำเลียง
ฉากห้าต่อฉากหก
ลำเลียงอีหยังน้ออยู่ระเบียบพระเอีเยยิ้มเป็นนางเอกอ้ายเป็นพระเอก
อืม
กูเอาวูไปแขวนอยู่ข้างโค้งขางนี่เลยกูออกดูหลาย
ย้านบ่ทัน <laughs>
บ่ได้ไปชนหัวหน้าเด้อ้ายยันบ่ทันอ้ายเอาวูไปแขวนอยู่นกโค้งนางลาดเอาชุดไปห้อยเปลี่ยนอยู่หันเลยกูออกไปล่ำล่ำแล้วเขามาเปลี่ยนชุด
อา อา
เรื่องไอ้หยังเนาะ
นั่งใกล้เวทีที่สุด
อันนี้ยังกว่า
องค์ชายสุริยะโอ้ยบ่เรื่องบ่วงกรรม
เออแม่น
เย่ยิ้มเป็นพระเอกเอ้ยเย่ยิ้มยิ้มเป็นนางเอกอ้าย
อา
เอาเอาลูกไปขา
เป็นพระเอก
อา
น่ะสร้างขาลูกอ่ะ
โอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นอันนี้เป็นแม่กับลูก
บ่วงกรรม เออ
อา
มันมีเรื่องนึงเนี่ยอัน
ข้าวอันนี้ยังกว่าไปค่ะ
อ้ายครับพี่ยิ้มเป็นพระเอกนางเอกคู่กันแหม
อา
จังเดียว
เป็นพ่อค้านั่นไหมยัง
เรื่องหยังพี่นางคอมเมนต์นะเบิ่ง
ข้าวอัน
จากเรื่องนี่บ่ได้อาซีดี
เด้
แต่ว่าเล่นเป็นปีเลยล่ะเล่นเต็มปีเลยเย่ยิ้มเป็นนางเอกอ้ายเป็นพระเอก
<laughs> อา แต่แนนคันมื้อใดอั่นเพิ่นกางเต็นท์อยู่ไกลแนนก็ให้อ้ายนาย
แต่บ่วงกรรมในเบิ่งอยู่
อั่น มากางเต็นท์น้อย
เออ
อยู่ใกล้ คือแบบต้องอยู่ใกล้เวทีที่สุดน่ะ บ่ซั้นมันสิบ่ทัน
แต่ว่ามันมันมันนั่นอยู่ทึ่งทึ่งมันฉากแรกๆมันเป็นฉากใหญ่แม่นบ่
อา
มันก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อยแต่ว่าบัดพอแต่อ้ายช่วงอ้ายออกไปอ่ะช่วงฉากนั้นมีแต่คราวเดียวแม่นบ่ล่ะ
บ่ใหญ่ดอกเริ่มกระเริ่มกระชับเขาแล้ว
ฉากฝันกับ เออฉากฝันกับ
เริ่ม เริ่มซับเขาซับเขาแล้ว
ฉากฝันกับคราวเดียวฉากไอ้นี่กับคราวเดียวฉากพาลูกไปอั่น
แม่น หาเงือก
หานางเงือกกับคราวเดียวคันแม่นบางมื้อใดเกี่ยวแม่นบ่อ้ายบ่จีบเงือกก็ได้อ้ายไปอ้ายไปอ้างว่าเจ้าของซอยเขาแล้วให้เขาซอยไปพากอยแก้วพายไปกอยแก้วพิสดารในบ่จั่งซี้ก็ได้มันคราวเดียวนึงคนก็อยู่ซุบ้านอยู่
อืม
แม่น
เมื่อคืนนี่คนบักหลาย
มื้อเช้านี้คนยังหลายหลายยามมื้อเช้า
เอาหาเรื่อง
ทั้งหลายทั้งไห้น้ำหมดแล้ว
คนวะ เออ
ทั้งไห้นำ
มีไม่ค่าทั้งน้อยว่าฟังแต่เสียงก็ไห้น้ำมัน
เออ
เขาเจ้าย่องว่าสั่นยามมื้อเช้าเขาเจ้าก็ย่องเต็มตลาดเลยไปไปซื้อของอยู่ตลาดยามมื้อเช้าไปกินข้าว
ไปว่าของยางเลาะหาถาม
ใส่ได้อยู่มันมันอยู่กับ
เออ
คนดี
การเราเล่นกับคนนำเด้
ยางเลาะไปถามเป็นได้
ตั๋วช่วยฟ้าแพมณีพร้อมพู้นแหล้ว เห็นผัวผู้ข้าบ่นี่ บ่เห็นบ่เห็น <laughs> คันแสดงว่าเพิ่นอั่น อันนี้ เพิ่นอินนำเรื่อง
<coughs>
อ่า พี่น้อง
ศาสตร์ของหมอลำนี่
สามทุ่มเด้
ผู้ใดอยากเก่งนี่ต้องไปฟังยามพระเทศน์เสียงยามพระเทศน์เวลาพระหยอกคนเนี่ยเขาเจ้ามีจังหวะของเพิ่น
อ อืม อืม
ถ้าเรือถ้าเรือไปซื้อ
ยามเพิ่นขึ้นธรรมาสน์
เออโตโตผู้เป็นโตลำนี่คันตีโจทย์หม้องนี้แตกนี่เอาคนอยู่แท้คนบ่หนีดอกเพิ่นมาเล่นไปเรื่อยๆนี่ไอ้ปอน
เอ้ย
เล่นไปเรื่อยๆบ่ได้
<laughs>
บ่เลยบ่เลย
บทผีน้ำก็สำคัญเดะ
มาเลยแต่ว่าอาจารย์ตกฉาก
<laughs> อ่าพี่น้องสามทุ่มเด้อจ้า
บอกเขาอั่นซ้อมเพลงหนองพอง
การมาบ่